สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK จำกัดนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานในส่วนของการซีลและการพับแพ็คค่ะ เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพตรงใจลูกค้าค่ะ โดยทีมซีลของเรานะคะ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านการซีลมามากกว่า สิบ ปีค่ะ คอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำเพื่อที่จะได้สินค้าที่ตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตถุงมุ้งพลาสติกขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทีมพับแพ็คค่ะ ซึ่งทำหน้าที่พับแพ็คและบรรจุให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูป เพื่อเตรียมจัดส่งให้ถึงมือลูกค้าค่ะ หากลูกค้ามีความสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลสามารถติดต่อในช่องทางการติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ